ว้าว พยายามจะลองถ่ายวิดีโอให้มันดูตื่นเต้นมากขึ้น สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Elitefuns Channel กับผม MrJ เหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาสรุปวิธีการใช้งาน GoldHunter เวอร์ชันสี่ กันนะครับเวอร์ชันสี่ กันนะฮะ เมื่อกี้กล้องไม่โฟกัสเวอร์ชันสี่ กันนะครับโอ้โห นะฮะเรามีมา สาม เวอร์ชันแล้วนะครับ แล้วก็อัปเกรดเป็นเวอร์ชันสี่ ในในในตอนนี้นะครับ ตัว indicator ตัวนี้เป็น indicator ทั่วไปนี่แหละ ที่เราพัฒนา back test forward test เก็บสถิตินะครับ พัฒนากันมาประมาณ สอง ปีนะครับ แล้วก็ยังมีเครื่องมืออื่นที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ใน GoldHunter เวอร์ชันสี่ นะครับ เพิ่มมาประมาณสัก สอง ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับ คือฟังก์ชันของ supply and demand นะครับ บางคนบอกแล้วมันช่วยอะไรผมได้ เดี๋ยวรอดูนะฮะ ฟังก์ชันที่สองครับ คือฟังก์ชันของ Pivot Pivot point นะฮะ Pivot point คืออะไรครับ Pivot point คือจุดกลับตัวของ time frame day time frame week ของแท่งก่อนหน้านั่นเอง ทำไมผมถึงเลือก time frame day และก็ time frame week เพราะ time frame ใหญ่มันจะมีนัยยะสำคัญมากกว่า time frame ย่อยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราเราจะดูนัยยะสำคัญของจุดเนี่ย เราก็ต้องเขาเรียกว่า เรียกว่าต้องให้ความนัยยะสำคัญกับ time frame ที่มันใหญ่นะครับอ่ะ แล้วก็ในตัว setting ของมันนี้ก็จะปรับอะไรได้มากมายนะครับ เอา borderline ออกก็ได้นะครับ ปรับสี เพิ่มจำนวนบล็อกของ supply demand นะครับ เอาตัว pivot point ออกก็ได้นะครับ ปรับอะไรก็แล้วแต่เรา เอาสีอะไรก็แล้วแต่เรา แล้วแต่เรา ให้มันดูแบบมีสีสันหน่อย ให้มันดูอยากเทรดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ยังใช้กับโทรศัพท์มือถือ ได้เช่นเดิมนะ ไปกันที่หลักการของ GoldHunter ก่อน ผมย้ำอีกรอบหนึ่งไม่มี indicator ตัวไหนที่ เทพที่สุดนะครับ indicator indicator ตัวเนี้ยหรือว่า template ตัวเนี้ยมันแพ้ทางของเทรนด์หนักๆนะครับ เทรนด์หนักๆที่ผมหมายถึงก็คือพวกสงครามวิ่งแรงๆ ลงแรงๆ แต่ถ้ากลับมาในจังหวะ sideway เมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องจักรเลย เครื่องจักร trading ทองคำเลยนะครับ เพราะนั้นตัวผมเองเนี่ยเวลาดูเทรดเนี่ยผมก็ดู GoldHunter ด้วยนะครับ แต่ว่าถามว่าจะเข้าทุกไม้ไหมอันนี้แล้วแต่คน ถ้าเกิดใน time frame เล็กผมไม่เข้า เพราะว่าผมเล่นเล่นยาวนิดนึงนะครับ ก็จะต้องแล้วแต่คนจริงๆนะครับ เอาไป ปรับใช้ apply กลยุทธ์ได้หลากหลายนะครับ กลับมาที่สรุปนะครับว่าเฮ้ย วี สี่ มันมีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ setup ที่ผมอยากที่จะให้เป็นพื้นฐานไว้ก่อน อันดับแรกนะ Supply and demand เนี่ยนะครับ supply มันก็คือจุดที่มันมีเคยมีการทิ้งตัวลงมาก่อนเนี่ยจุดที่มีแรงขายนะครับถ้าจุดนั้นเป็นจุดที่มีแรงขายแล้วมันกลับไปที่ตรงนั้นอีกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนแรงขายอีกนะครับแน่นอนครับ demand ก็เช่นเดียวกัน demand zone เนี่ยคือจุดที่เคยโหจุดนี้มันมีแรงซื้อแรงแรงมากเลยนะครับแล้วถ้ามันลงมาที่จุดนั้นอีกเนี่ยราคานั้นอีกมีโอกาสที่มันจะเด้งกลับ แต่นัยยะสำคัญจริงๆของ supply and demand นะครับไม่ใช่จุดที่จะบอกว่าเด้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเลยนะครับให้ความสำคัญกับตัวสีแดงและสีฟ้าก็คือตัวที่เกิด sig มากกว่า supply and demand นะครับเพราะนั้น setup ในการเล่นหน้า buy นะครับคือเกิด signal นะครับบนถ้าคุณจะเล่นหน้า buy นะอันนี้หน้า buy นะเกิด signal บน demand zone บน support ที่เราตีเองเห็นเห็นภาพ หรือว่าเราจะแบบเอ่อ support บน borderline นะครับกรอบ borderline ถ้าเรามองเป็น sideway อย่างเงี้ยนะครับแบบนี้จะ confirm ได้มากกว่านะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย back test กันนะครับในหน้า sell เช่นเดียวกันนะครับเกิดสีแดงก่อนนะครับแล้วตรงนั้นมี supply อยู่ตรงนั้น ถ้ามี supply อย่างเดียวบางทีอาจจะทะลุไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิด signal เนี่ยมันมันเหมือนเหมือนแบบ confirm สองรอบแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยบนเกิด signal เกิด supply zone ด้วยตรงนั้นเนี่ยนะครับและ resistance ตรงนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีนัยยะสำคัญนะครับบวกกับนะครับถ้าใครดู Pivot point เป็นนะ weak high weak low weak high weak low คืออะไรนะครับ นี่คือผมต้องไปเปิด time frame week ให้ดูอ่ะดูนะ นี่คือ high ของ week ก่อนหน้า นี่คือ weak low ของ week ก่อนหน้า นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพอมันเปลี่ยน week ไอ้ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยน weak high ก็จะเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้นะครับ weak low ก็จะเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้นะครับ day high day low คืออะไร day high day low ก็คือ time frame day low ที่สุดนะครับ จุดต่ำสุดของ day ก่อนหน้า จุดสูงสุดของ day ก่อนหน้า อันนี้เรามองเป็นแนวรับแนวต้าน pivot point ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราลองใช้กันไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีความเข้าใจกันมากขึ้นอ่ะทีนี้เรามาดูครับว่าตัวอย่างของการเทรดในตัวของเอ่อ GoldHunter เวอร์ชันสี่มันเป็นอย่างไร สมมุติเนี่ยตรงเนี้ยเอาตรงตรงนี้แล้วกัน เราเห็นว่าเกิด sig ใช่ไหมฮะ อย่างนี้ผมบอกนะตัว supply demand ตัว pivot มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเมื่อกราฟเบรกนะครับยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเนี่ยเราเห็นตรงนี้เป็น supply zone ใช่ไหมเราเห็นตรงนี้เป็น supply zone นะครับ เดี๋ยวมันขึ้นไปนะครับเราลองกรอนะ replay ไปเรื่อยๆนี่ปึ๊บเอานะฮะไม่ไม่เออเขาเรียกว่าขึ้นไปปุ๊บลงเลยนะฮะแต่หลักการก็คือเอ่อถ้าเกิด signal sell เนี่ยเกิด signal sell แท่งนี้ใช่ไหมครับ แท่งปิดนะ เพราะงั้นเราจะได้เข้าแถว หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ แล้วชน supply แบบเนี้ยอันเนี้ยคือ sell signal sell signal นะครับอ่ะเนี่ยตัวอย่างนะครับ ผมเอาเป็นคูณสามนะปุ๊บเนี่ยเห็นนะฮะเห็นนะฮะเออเนี่ยเห็นนะ เมื่อกี้นี้เห็นไหมเออตามทันไหมเออตรงนี้ เนี่ย weak low เห็นไหม Pivot นะ weak low นะ ตรงนี้นะ แต่มันจะแลบไปแหละ เฮ้ย หลุดแล้ว หลุดแล้วเดี๋ยวมันก็เด้งกลับ คือถ้ากลับมาปิดแท่งพวก เอช โฟร์ พวกอะไรอย่างเงี้ย day อ่า เอช วัน เงี้ยก็ได้นะครับ เนี่ย เราจะเห็นว่า sig เกิดแล้ว แต่ demand zone จะไม่เกิด คือ demand supply มันจะ repaint repaint คืออะไร repaint คือเปลี่ยนไปตามราคา ถ้าราคาวิ่งไปเล่นโซนนี้ demand supply ก็จะเปลี่ยน เหมือนเหมือนเราตีกราฟทุกวันอะนะครับ กราฟเปลี่ยน แนวรับแนวต้านก็เปลี่ยน แต่ signal จะไม่เปลี่ยน เวลาเราเล่น GoldHunter Signal จะแบบเอ่อเล่นตามสถิตินะครับถ้าแพ้ก็ stop loss ถ้าชนะคุณก็ต้อง ที พี ตามระบบนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ Signal นะครับเกิดแล้วเราก็กด buy นะครับบน Pivot weak low นะครับบน Pivot weak low นะบางคนบอกโอ้เริ่มเริ่มเยอะว่ะนะแต่เอาฟังก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปฝึกกันอีกทีหนึ่งนะและมันก็จะเป็นแบบนี้เด้งขึ้นไปใช่ไหมอ่ะทีนี้ผมจะลองให้วิธีการนะครับ วิธีการว่าสมมุติเราจะใช้งานตัวนี้มันเป็นยังไงเอ่อตัวเขียนอยู่นี้อ่ะตัวนี้แล้วกัน สมมุติว่ามันลงมาแบบนี้ปึ๊บลงมาอย่างเงี้ย อันเนี้ยอันเนี้ยคือ demand zone นะ แล้วก็เป็นแนวรับอะไรก็ตามแต่ ถ้าเกิด signal อีกครั้งตรงจุดเนี้ยเนี่ยคือการ confirm คือเราเห็นราคาลงมาที่ demand zone แล้วแหละ แต่ต้องเกิด sig ด้วย ต้องเกิดสัญญาณ buy ด้วยถึงจะ confirm นะครับ แต่ถ้าเราแบบว่า เฮ้ย ผมลองเข้าก่อนเลย ไม่เป็นไร อันเนี้ยผมบอกเลยว่ายังไม่ confirm นะ เพราะบางทีมันมีโอกาสทะลุ แต่ถ้ามันเกิดสัญญาณกลับตัว มันมีโอกาสที่จะเด้งนะครับ เนี่ยแบบนี้ เนี่ยเราต้องรอให้เกิดสัญญาณ buy ตรงนี้ด้วยนะครับ ถึงจะ confirm นะครับ ในลักษณะเดียวกันนะครับกับขา sell นะสมมติขึ้นไปตรงเนี้ยเจอโซน supply ตรงนี้คือแนวต้าน ตรงนี้คือ weak high อะไรก็ตามแต่ ไม่ใช่ว่าเราจะเข้า sell เลยนะครับ เราต้องรอให้เกิดสัญญาณตัวนี้ด้วย คือเกิดสัญญาณจะเป็นตัวที่มีน้ำหนักสูงสุด เกิด supply demand เป็นตัว confirm support resistance เป็นตัว confirm นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ นี่คือวิธีการใช้งานนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันแถวแถวนี้หน่อยนะครับ เนี่ยเรามองกันด้วยตาเปล่านะครับ ตรงเนี้ยสมมุติว่าเวลาเราจะตีกราฟนะครับ เราก็ตีแบบนี้อ่ะก่อนที่กราฟจะขึ้นอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวรอ sell ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวรอ sell แถวนี้ เราอาจจะเริ่ม sell ตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็น supply zone ทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ยแล้วเราก็เปิดตัว GoldHunter เราก็จะเห็นว่ามันคือราคาเดียวกัน กับการตีเส้นนั่นเองนะฮะ เนี่ยตรงนี้นะฮะก็คือ supply zone นะ เดี๋ยวเราลองไปดูครับ เราเห็นอะไรไหมฮะ การที่มันชน supply zone แล้วดีดขึ้นไปเหนือกรอบนะครับ supply จะหายไป ยังไม่เกิด sig เลยเห็นไหม ถ้าใคร sell ลงมาอันนี้ได้กำไรนะ ประมาณสัก หกเจ็ดร้อย จุดนะ แต่ยังไม่เกิด sig ครับ แบบนี้ก็อาจจะแบบ รอก่อน เออ แต่มันก็มาเกิด sig ที่แท่งนี้นะครับ ที่แท่งราคาที่ราคาปิดมา หนึ่งเก้าเจ็ดหก แบบนี้คือ setup ที่ดีที่เราจะต้องรอให้เกิดสัญญาณก่อน เรารู้แหละ เราจำได้ ถ้ามันเกิดไปแล้ว อ่ะ มันเกิด supply มันเกิดมาชน supply อย่างเงี้ย มันอาจจะหายไปแล้ว แต่ว่ามันทำให้เราเห็นภาพไงนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ย มันอาจจะหายไปแล้ว เนี่ย อย่างเงี้ย เกิดเนี้ย อันเนี้ยเราก็อาจจะ sell นะครับ เราก็จะ sell แถวนี้นะ stop loss ว่าไปนะฮะ stop loss สักพันจุด เอ็ม เอ็ม หน่อยก็ดี แล้วไปปิดที่ support เดิมก็ได้นะครับ หรือใครจะเล่น risk reward เอ่อหนึ่งต่อหนึ่งอย่างนี้นะครับ risk reward หนึ่งต่อหนึ่งบางคนบอกผมปิดที่กลาง borderline ครับ ปิดตรงแถวๆนี้อ่ะก็อาจจะเป็น risk reward เอ่อหนึ่งต่อสองโดยประมาณนะครับหนึ่งต่อสองโดยประมาณแถวๆนี้แบบนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ replay ไป เห็นนะ เห็นนะ โอ้โห มันเกิด sig สองรอบเห็นนะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปนะ ตัวเครื่องมือเนี่ยเป็นแค่ตัวบอกสัญญาณ แต่สิ่งที่สำคัญนะ ในคลิปก่อนหน้า เอ็ม เอ็ม ฮะ เอ็ม เอ็ม เราจะเนี่ยเราโดนลากต่อนะ อย่างเงี้ย เราโดนลากต่อนี่เกือบไปโดน เอส แอล เลยเนี่ย แล้วถ้าตรงนี้มาเราไม่มีไม้เข้าแล้ว มันก็ถัวเฉลี่ยราคาไม่ได้ เพราะฉะนั้นการวัดระยะการ เอ็ม เอ็ม เนี่ยคือสิ่งสำคัญ อ่ะ เราก็เป็นไงต่อ แบบนี้ก็ทะลุ ที พี ไปแล้ว อ่ะ ดูใหม่นะฮะ ดูใหม่นะฮะ เนี่ยเราตั้ง ที พี ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ตอนแรกเกิดอะไรนะ supply zone ใช่ไหม เกิด buy ใช่ไหม เนี่ย เห็นนะ เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นนะ เห็นสัญญาณไหม เกิด buy ก่อนตรงนี้นะครับ ก็คือราคา หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า แล้วก็ลงมาที่ demand zone แถวนี้ใช่ไหมเออ demand zone แถวนี้ แบบนี้ต้อง เอ็ม เอ็ม นะครับ ต้อง เอ็ม เอ็ม คือมัน ทอมสวิงอ่ะ เนี่ย เนี่ย ตอนแรกว่าจะหลุดแล้ว จะหลุดแล้ว โอ้โห เด้งกลับเลย แรงไหมอ่ะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะผม เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย อันเนี้ยเรียกว่า demand zone เส้นสีฟ้าเนี่ย เรียกว่าเส้น demand zone มี signal เกิดแล้วนะครับ มี signal อันนี้ เอช โฟร์ นะ และทุก time frame เล่นเหมือนกันหมดนะครับ นี่คือ เอช โฟร์ อ่ะ เราก็ทยอย buy แถวเนี้ย อ่า ซึ่ง ซึ่งสมมติเราปิด indicator เราก็พอจะรู้แหละว่ามันต้อง buy แถวนี้ แต่อย่างที่ผมบอกไป มันคือตัวที่ confirm ให้เรานั่นเองนะปึ๊บ ว่าไปนะ นี่ก็ไปชน supply zone เก่าอีกแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย ต้องรออะไร รอเกิด sig เนี่ย ไปชน เนี่ย รอชนเลย แต่ไม่ได้หมายถึงชนปุ๊บเข้าเลยนะ อย่างที่ผมบอก มันต้องมีการ confirm มีแท่งเทียนกลับตัว อะไรก็ว่ากันไป คือชน supply zone และเกิด sig เนี่ยชน demand zone แล้วเกิด signal นะครับ นี่คือ setup ของ GoldHunter เวอร์ชันสี่ครับทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะฮะเราก็คงมีรีวิวออกมาอีกมากมาย คนใน community ของเพื่อนๆเราก็คงมีรีวิวออกมาอีกมากมายนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาที่มันเปลี่ยนเวอร์ชันหรือมันแบบอัปเดตอัปเกรดอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่รู้จะใส่อะไรมาเยอะแยะนักนะครับ บางคนบอกนะ ถ้าเราไม่ชอบนะโอ้ยผมดูไม่รู้เรื่องเลยครับพี่ ปิดแล้วกัน ไม่เอาละ ก็ได้ <laughs> ก็เทรดเหมือนเดิมนะครับ แต่สำคัญสุดไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเทคนิคไหนอะ ขอ เอ็ม เอ็ม อย่างเดียว ไม่ปล่อยลากนะไม่ถัว ไม่ hedging พวกเนี้ย คือจริงๆกลยุทธ์ hedging กลยุทธ์ grid กลยุทธ์ grid trading zone trading อ่ะใช้ได้ แต่ อย่างนี้ผมบอกฝึกแบบเนี่ย risk per trade แบบเนี้ยให้มันแม่นๆ ให้มันแบบชัวร์ๆเพิ่มเติมก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวกลยุทธ์อื่นๆเนี่ยมันจะตามมาอีกทีหนึ่งเมื่อเราแบบ advance ในกลยุทธ์หนึ่งไปแล้วนะครับ นี่คือไอเดียที่ผมอยากให้ทุกคนได้ pivot high pivot low pivot week pivot day ก็อยากให้เรียนรู้กันนะครับ มันก็คือจุดที่เคยสูงสุดใน time frame week ก่อนหน้านะครับ ซึ่งมีนัยสำคัญเป็นแนวต้าน pivot day low อย่างเงี้ย pivot day แล้วก็เป็นจุด low ที่สุดของ time frame day ก็เป็นนัยสำคัญของแนวรับนั่นเองนะครับ เอามาใช้ควบคู่กันกับการเทรดได้เนี่ยสมมุติเราเปิด เราเปิดเนี่ยเราก็เปิดไว้นะครับ เอาไว้ดูนะ เอาหรือจะเปิดแค่ week ก็ได้นะ เปิดแค่ week ก็ได้ เนี่ย เออเนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ยสำคัญเลย เนี่ยผม replay ให้ดูนะ ก่อนที่มันจะลงมาเนี่ย นี่คือ week low นะ แน่นอนตรงนี้คุณ sell มาแหละ แต่คุณจะคุณจะปิดตรงไหน เออ คุณจะปิดตรงไหน บางทีคุณก็ อ่ะ คุณอาจจะ sell แถวนี้ใช่ไหม ปิดแถวแบบกลาง borderline ก็ได้นะครับ high ไอ้ stop loss ที่ high ราคาเดิมอะไรอย่างเงี้ย หรือกี่ แปดร้อย จุดพันจุด และ เอ็ม เอ็ม เอาไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตต่อการเทรด นี่คุณจะได้ risk reward ประมาณ หนึ่งต่อ สอง แต่ถ้าคุณแบบเริ่ม advance ละ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะลงไปที่ pivot เป็นไปได้ไหมนะครับ ถ้าคุณถือถึง pivot week low คุณจะได้ risk reward สี่ เท่านะ ซึ่งอันนี้เป็นอีก เขาเรียกว่าอีก mindset หนึ่ง แต่เป็น mindset ของการ moneymanagement แล้วก็การถือ order แหละนะครับ ก็จะเข้าสู่พวก trend following หรือถือ order risk reward per trade อะไรก็ตามแต่นะครับ อันนี้ไปฝึกได้ แต่ถ้าแบบว่าเอาง่ายที่สุดเทรด อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่ง ขึ้นไป เพราะ win rate มันสูงอยู่แล้วนะฮะ เน้นการ confirm อย่าถัวราคา อย่า hedging แก้พอร์ตนะฮะ แพ้ยอมแล้วเริ่มเก็บสะสม small win ในทุกๆวัน ถ้าวันนี้แพ้ก็ยอมเล่นใหม่พรุ่งนี้นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้พอร์ตคุณยังอยู่รอด ทำยังไงก็ได้ให้ คุณไม่ตายในสนามรบ โอ้โห การเทรดมันเหมือนสงครามนะครับ อย่างที่ผมบอก คุณอาจจะชนะ สงครามคุณอาจจะชนะในสนามรบสนามรบเล็กๆแต่คุณแพ้ในสงครามใหญ่นี่ก็เป็นอะไรที่มันน่าน่าเสียดายที่เราอยู่ไม่ถึงจุดที่เราจะเก่งขนาดนั้นที่เราจะอยู่รอดไปอีกยาวๆนะครับแล้วพอแพ้เสร็จปุ๊บก็เสียกำลังใจลองไปฟัง Mindset Podcast ของ Elitefuns นะ โอเควันนี้ผมแชร์มานี้นะครับคลิปนี้จะได้ไม่ยาวจนเกินไปเดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นเทคนิคเพียวๆของ Demand Supply เทคนิคเพียวๆของการถือออเดอร์เทคนิคเพียวๆของ Pivot เอามาเพิ่มเติมในคลิปหน้าละกันนะครับและถ้าใครบอกว่ามีคนหลายคนถามเออผมจะใช้ indicator นี้ได้ยังไงต้องบอกว่า indicator นี้เราเราต้องอยู่ใน community เดียวกันนะครับก็คือ community trading ที่เราใช้งานกันอยู่นะครับ ใครที่สนใจสอบถามนะครับสามารถสอบถามมาที่ ไลน์ แอดตัว Elitefuns ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ ทำ community กันอยู่ก็ได้นะครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่ฟังนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่คนใน community เราฮิตกันสุดๆเลยในตัวนี้เนาะนะครับหลายคนก็คงเคยเห็นอยู่แล้วในคอนเทนต์อื่นๆนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนนะครับหาความรู้เพิ่มเติมนะครับความรู้เชิงจิตวิทยาเพิ่มนะครับความรู้เพิ่ม moneymanagement เพิ่มแล้วก็ความรู้เชิงเทคนิคเพียวๆเพิ่มด้วย indicator เหล่านี้ผมย้ำอีกรอบหนึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเหมือนเป็นตัวช่วยเราในการดูกราฟเป็นตัวช่วยเราในการ ดู แนวโน้มละกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลเราจะเทรดได้กำไรหรือว่าจะจะพัฒนาระบบเทรดของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้ความสนใจกับ ตัว community ของเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับถ้าใครมี แนวแนวคิดอะไรอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะหา เวลานะครับจะสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพให้กับเพื่อนๆใน YouTube ต่อไปนะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ